วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงสาธารณสุขนำโดยนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานกรมควบคุมโรคแถลงความคืบหน้าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า พร้อมเผยไทม์ไลน์กรณีหญิงไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่เดินทางเข้าประเทศไทยตามเส้นทางธรรมชาติจากเมียนมา เข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก่อนพบว่าติดโควิด สิบเก้า ดังนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกา ผู้ป่วยเดินเท้าข้ามมาฝั่งไทยกับเพื่อน เคสราชบุรี ตามเส้นทางธรรมชาติโดยมีชาวเมียนมาเป็นผู้เดินนำทางมาส่งเวลา เจ็ดนาฬิกาผู้ป่วยโทรหาแฟนให้ไปรับบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเวลา แปดนาฬิกา แฟนของผู้ป่วยเดินทางถึงสถานที่นัดพบและเดินทางต่อไปยังสนามบินเชียงรายเพื่อไปส่งเพื่อน เคสราชบุรี ขึ้นเครื่องไปกรุงเทพมหานครเวลา เก้านาฬิกา ทุกคนเดินทางถึงสนามบินเชียงราย หลังจากนั้นผู้ป่วยและแฟนเดินทางกลับทันที โดยไม่ได้ลงจากรถเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ป่วยและแฟนเดินทางถึงบ้านเวลา สิบแปดนาฬิกาผู้ป่วยและแฟนเดินทางไปเที่ยวงานสิงห์ปาร์ค โดยมีกอ และขอ โดยสารไปด้วยและมีเพื่อนมาสมทบอีกสามคนภายหลังโดยขอ และงอ มาคันเดียวกันส่วนจอ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและได้ขับรถยนต์ส่วนตัวตามไปที่งาน ทั้งเจ็ดคนนั่งบริเวณโซนกลางของงานใกล้กับเคสของพะเยาเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาทุกคนเดินทางออกจากงานและกลับถึงบ้านเวลา สามนาฬิกา วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ป่วยอาศัยอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหน วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาผู้ป่วยและแฟนเดินทางมาขอคิวตรวจโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเอกชนในแม่สายตามสิทธิสปสช.เมื่อได้คิวแล้วเดินทางกลับบ้านทันทีเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีผู้ป่วยและแฟนเดินทางมายังจุดตรวจเวลา สิบหกนาฬิกาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทำการเก็บตัวอย่างเพื่อส่งตรวจยังไม่ได้รับผลเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที ผู้ป่วยและแฟนเดินทางออกจากโรงพยาบาล และเมื่อถึงบ้านก็อาศัยอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหน วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ผู้ป่วยและแฟนเดินทางยังจุดบริเวณตรวจโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลเอกชนในอำเภอแม่สายเพื่อเข้ารับการตรวจอีกครั้งโดยยินดีชำระเงินเองเนื่องจากไม่ต้องการรอผลตรวจนานเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที เจ้าหน้าที่การเงินเก็บค่าบริการเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทำการเก็บตัวอย่างเพื่อส่งตรวจเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเจ้าหน้าที่การเงินนำเงินทอนมาให้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาที ผู้ป่วยและแฟนเดินทางออกจากโรงพยาบาลและเมื่อถึงบ้านก็อาศัยอยู่แต่ในบ้าน ไม่ได้ออกไปไหนวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับแจ้งผลตรวจว่าติดโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทั้งนี้ ทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคจังหวัดเชียงรายได้ดำเนินการสอบสวนและควบคุมโรค รวมทั้งติดตามผู้สัมผัสทั้งหมดเพื่อเข้ารับการตรวจซ้ำและกักตัวเพื่อสังเกตอาการ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เก้า คนและผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำได้แก่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนในอำเภอแม่สายจำนวน แปด คน